สิ่งที่ได้ไปต่อในปี 2026 ที่ไม่ต้องลุ้นเลยก็คือแฟนคนเดิมนะคะ ส่วนมื้อแรกของปี 2026 ก็คือเมนูปีกไก่ยัดไส้ค่ะ มาเริ่มจากเลาะเอากระดูกออกจากปีกไก่ก่อนนะคะ กิ่งใช้เป็นกรรไกรนะ ทำอันแรกคือยากมาก แต่พอทำไปเรื่อยๆ บอกเลยว่าง่ายมากๆ ทุกคนลองไปทำตามนะ ส่วนไส้กิ่งจะใช้เป็นอกไก่นะคะ ใส่สามเกลอฟรีดาลงไป แล้วก็ใส่ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว แล้วก็ผงชูรสนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วกิ่งก็จะเอามายัดใส่ปีกไก่ที่กิ่งเลาะกระดูกออกเมื่อกี้นะ ค่อยๆ ยัดนะคะทุกคน ทำไปเรื่อยๆ จนครบทุกอันเลยนะคะ บอกเลยว่าขั้นตอนนี้สนุกมาก กิ่งเอาไปอบครึ่งหนึ่งแล้วก็มาทอดครึ่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปแล้วก็ไก่ลงไปทอดนะ ตั้งน้ำมันให้เดือดแล้วก็เอาปีกไก่ยัดไส้ของเราลงไปทอดนะคะ ทอดได้สีสวยก็พักสะเด็ดน้ำมันเอาไว้นะ ทานคู่กับน้ำจิ้มไก่บอกเลยว่าอร่อยมาก เมนูนี้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่เนี่ยชอบแน่นอน
ยัดไส้ กินง่ายขึ้นแบบ 300% อะ ทำ